เออ เหลียใจ ว่าจะไปฉี่ห้องน้ำวัดกรรมการก็ไปปิดลามลับ
บ่ได้ปิดร้านคอแตก
ท่อแตกดูใส่ตะหมอลำบ่มามันก็บ่แตกท่อ
เอาไผสิมายางไผสิแตกหมอลำมาคนหลายมายางเหยียบก็แตกธรรมดาแล้วเว้ย
เออเหลียใจ
เลี้ยงใจยังอีก
ไปเข้าห้องน้ำที่โรงพักกระสวมเต็ม
มันก็เต็มดอกคนอัตนาลาดเนาะ
เดี๋ยวนี้ขาวอากลากอยู่หลังเวที
แม่ง
เป็นอย่างนั้นนี่นะ
สิเป็นตัวพุทธตีเฉียงจังเลย เอาไปลูกพวกนี้มันเป็นตะก้อยแซ่บ
ไว้ ลูกเขาเจ้ามันสิไหลให้สิยากนี่น่ะ
ปาด ผู้จักจิตใจนำใจคนไทยแล้ว
เป็นอย่าง
อุ้ยกระไรไปเรียกสังกะสีมาอ้อมเก็บบัตรได้ไปไหน
โอ้อันนี้งานฟรีเลย
งานฟรี
เออขนมสังกะสีนี่
เอ้ยบลงหอดยัง ทางงานที่แย่ไปไหนกับเขามาเบิ่งผู้ละคน เท้า
ยางมาทั้งปีเนี่ยทั้งนี้มาเห็นดิ
นี่หัวรถตรวจเต็กตึง
ตัวจะตึงบ้า
เฮ้ย พญาแหลมมาท่านได้ตายเด้อหายใจตาย
บ่ได้มาแก่กู
แก้ไผ่
ว่าที่มาหับศพแม่มึง
โอ้โห มาปาดกองซากลากอยู่
พี่
เพิ่นก็คือเราอุ๋งอิงสิออกมาแล้วครับพี่
มาแต่อุ๋งเลย
อันนี้มันเป็นอุ๋งอิงเลยจ้า
อุ๋งยังไง
โอ้ย ปออ้างคือกัน
ปออ้าง โอ้
ไม่หยัง
บักลา
ปาดบักลาจังไหน เท่าตายแล้วไม่ยังสิว่าเงินบักลาอีกเลย
นี่เหรอ นี่เหรอที่เขาว่า มหาโจรแห่งเขียนฮอดไว
ไม่ยังเขียนฮอดไว้
เขียนอุบลรัตน์
โอ้อีปากจอม น่าคิดแม่ มึงมาทำไมมึงมาหากูทำไม
ตาเขียวปั่นสีแม่กับไอ้เด็กน้อยมาจากไหนเด็กน้อย
จ้า ตายแล้วลูกกู ลำแพนนะอุ้ยสัวสิร้องขึ้นห้างได้ไหม
เออเขานั้นไม่ปืนนะครับ
ปืนก็ยิ่งหีบ่เข้าหรอก น้อง
น้องหยัง
บักลา
โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยกูกระดาษปากว่าจะว่าบักลาทอ
เอากับบักลาตัว
75 76ก็ได้นี่
โทษด้วยพอ
นี่หยัง
กำมอมมันทะเลหุ่มอยู่นี่
ตะกี้คือว่ารอขักแท้แถวนั้นสั่งจะได้ เดี๋ยวแถวนั้น
เขาสั่งไปแกงมาแต่แตกกี่
นั่งรถ
แตกมา
มากูแม่ บอกว่ามวนบ้านเจ้าของนี่พอ
พี่ปิ่นทอง
ที่บอกไปเด้อ
บอกอย่าง
มือรุ่นมึงจะเล่นนั่นนี่เด้อ
เป็นหยัง
กูเกลียดที่สุดเลย
ผู้เฒ่าคนนี้ไหมเนาะบอกกัน
นั่งลงดีๆ
จองหาแม่มึงกูสินั่งได้เหรอ
นั่งลง
บ่แม่นเขาเจ๋งก็ดี
โอ้โห
ไม่หยัง
ปาด
ไม่หยัง
พ่อใหญ่แหลมมึงเป็นคนนิสัยแบบนี้มีว่าการเสียงสมปะโด
บ้านเราอยู่ตีนเคียง
เอาไปโอ้แม่ บ่เป็นสมบัติโอ
ส้มหยัง อย่าบอกนะว่าส้มลิง
เอาเวิร์ดซะเวิร์ด
ล่ำเรื่องอย่างก็ได้ไหมมาเว้าหยอกกันอยู่เว้ยเอานางลงวะ
กูบ่เรียนแม่หรอก
ปิ่นทอง
ปิ่นทองเสน่ห์อันนี้พาให้มานี่แหม่
เราใส่หน้ากากหลอกหนู
ใส่หน้ากาก
อุ้ยพี่ปิ่นทองถอดหน้ากากออก พอ
เดี๋ยวไปหาอีกหนึ่งไหนลีหนาจะแท้ได้นี่แม่ที่ไปถอดได้เนี่ยแล้วที่ไปคุบถอดแล้วก็เนี่ย
โอ้ กูนี่จากเสียงอีสานอย่างนี้อ่ะ
ไปพอ
ย้อนมูนี่แหละพ่อกูสิมา
นี่
ลั่งขั้นที่สุดเลย
เงิน USA เอาวะน่ะ คุณมาตาเดี๋ยวมึงเงินบังคับเลยพวกนั้นเนี่ย
เออคันว่าเงินไผในตาจันมันก็
โอ้ นั่น
ครับ
ไอ้ทุกข่อยน้ำแน่พะนะ
มึงอย่าดิ้นอย่าล้นเด้อมือกูสิพาไปยองคนแถวตลาด
โอ้ย
ไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มานั่งลง พี่ปิน
มาเด้อไปที่สงเคราะห์
สงคอยยัง
ข้าบังไฟเด้อ
มานั่งลง
สส9799
ไม่อย่างสอสอ
สอสลาสอเสีย9799กระลุงเทพะห่วย
มึงสิมีดิโตฟักปากเอาดอกกรุงเทพ
ฮะ
กรุงเทพ
กรุงเทพแม่มึงตีมึงก็ว่ามึงเรียบยาดิก่อไก่ล้อเรียนสระอูงองูมันกระลุง
เออ
มันกระเทพาตัวนี้
เอออ่ะ
พระเอกพ่อ ทหารแล้วก็พ่อ
เออสอสลาสอเสือ9799แต่ว่าทะเบียนรถกันแล้วกันไปหารถของท่านด่วน
พี่ปีน
ปินใส่ ทอง โอ้ยมันกับฟังหน้าฟังหลังเนี่ย พระอภัยมณีมูจังเลียงเล่าบ่เลยนี่
เอาพระอภัยมานี่
เออ
ว่า
ผีเสื้อสมุทรแม่
เอาพันว่าอีกล่ะ
สาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ขอรับอยู่นี่เห็นว่าดังๆอยู่นี่แรงรักพระอภัยมณีผู้เลี้ยงน้ำเขาวะ
มาจากนอนหัวก็หัวเมียได้เราเนี่ย
ฮะ
ว่ามันเขาเอ้ามันต้องมีผีเสื้อสมุทร
ฮะ
มันต้องมีผีเสื้อสมุทร
เจ้าเล่นไปยังไง
คอยเป็นแก้วดราม่า
มาแต่ใส่อีก
เอา
อ๋อเจ้าหูเลี้ยงบัวเล่าอยู่ขันจังสันภาคกับจังหวัดได้สัน
โห ภาคเลี้ยงผีเสื้อสมุทรจริงๆ
แมน
ในขณะข้างนั้น นางแก้วนามาผ่านไป สิขอนำภาพพี่น้องพบกับนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรสวมบทบาทการแสดงโดยน้องสาม ลอย โอ้ย
อย่างเงี้ย
หมาสี่แม่มันก็จะเป็นมึงขันคักเนาะ
เอียงนั่นเลย
มึงคือบอนอนมาแล้วสักที่สาม
อยากได้ไหนเลยนี่
มึงฉับเฉงฉับเฉง
ทับเข่งกันเหรอ
เออ
เอาแบบทับเข่งเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ในขณะครั้งนั้น นางผีเสียสมุทรก็ได้แล่นออกมาแล่นออกมาแล่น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 เข้าไปคือเก่าแล่นเข้าไป แล้วก็แล่นเข้าไป แล่นออกมาใหม่แล่นออกมาใหม่ แล้วก็แล่นเข้าไปอีก เนี่ย
อย่าเรียนดูหลายอุ้ยเบาหวานขึ้น
กูอยากให้มึงจอย
อย่าเรียนดูหลาย
ได้ยองเขามาหาพระอภัยมณีพระอภัยมณีกลับเขาไปนั่งเก้าอี้ นางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทรเห็นพระอภัยมณีนั่งอยู่เก้าอี้ลูบเข้าไปกอดแล้วก็จูบปากทันที
โอ้ปากคือฉิวแท้
เออ มาปิดปากเมากันนอน แม่มึงตีมึงอาบน้ำหม้อ
ปากคือฉิวแต่พ่อ
ในขณะครั้งนั้นนางผีเสื้อสมุทรได้อาลัยอาวรณ์กับพระอภัยมณีพระอภัยมณีก็ได้นั่งเป่าปี นั่งเป่าปี นั่งเป่าปีนางผีเสื้อสมุทรใจสิขาดร้อนๆใจสิขาดร้อนๆก็เลยห้องขึ้นทันทีเลยว่า
เจ้าที่ห่างหน้าชาววัดที่กันไป นางพายได้เกิดเป็นสาว
อีควายตู
แต่ว่าห้องฮะ
ก็เสียใจแล้วเป็นอย่าง
เอาแบบดีใจเนาะ
ดีของมันแต่ที่แตก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
นางผีเสื้อสมุทร ก็จูบเป่ามนต์คาถาพยัคฆ์พระอภัยมณีเรียกกกหูเรียกแต่หูออกมา เรียก
ผ่านแล้วไหมจ้ะ
ไปเราบ่มีอารมณ์ดอก
มันมีอารมณ์
มึงหนี พี่น้องเอ๋ยบัดนี้สิขอนำภาพพี่น้องมาพบกับสามพระเอกหนุ่มบอยแบนด์ดังจากจังหวัดหนองบัวลำพู
เสียงปีมา
เดินทางจากเขาเหลียงซัน คนเดินออกก่อนหมู่นั้นคืออาเกีย ชื่อ